โอเค สวัสดีค่ะ วันนี้พามาพักเที่ยงตำมะละกอกินนะคะ อันนี้เป็นมะละกอที่เพิ่งซื้อมาจากเมอรุคารินะคะก็คือ อ่านี่นะคะ มีอยู่ประมาณสี่ลูก ลูกประมาณนี้สองลูกแล้วก็ก็คือสองกิโลนะคะสองกิโล พันห้านะก็ ผลการก็เอาเอ่อ แต้มของ บัตรเครดิตลุงเนี่ย คือลิงก์เข้าไปนะ <laughs> มันลิงก์ได้ไงมันโทรศัพท์แบบว่า โทรศัพท์อันเดียวกันใช้เบอร์เดียวกันนะนะเออ ลิงก์เข้าไปแล้วก็เอา <laughs> เอาแต้มลุงเนี่ยไปซื้อ <laughs> ซื้อของกินตลอดเลยนะ ที่เมอรุเมอรุคาริอ่ะเออ ทีนี้การก็มันมีแต้มอยู่การก็ใช้เลย <laughs> ลุงลุงก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกแต่จะเล่าให้ฟังไงว่ามันตลกไงเพราะว่าลุงบอกว่าเฮ้ยทำไมแบบว่าแต้มมันไม่เคยเหลือเลยว่าอะไรประมาณนี้ไงเออเพราะว่าพอมันเริ่มมีการก็เอาเอาไปใช้เอาไปซื้อตลอดไงโอเค เดี๋ยววันนี้เรามา ตำส้มตำกินกันนะคะเพื่อนเดี๋ยวขอปอกและสับก่อนเนาะเดี๋ยวเรามาเจอกันโอ้เหลืองแล้วอะแต่เหลืองๆแบบนี้ก็รีบกินก็โอเคอะ โอเค เดี๋ยวขอตำก่อนแป๊บนึงเนาะหัวเหอก็เพิ่งไปปลูก อ่ากะเพราแมงลักมานะกะเพราแมงลักอ่านั่นนะ <laughs> จะนั่นดิกะเพราแมงลักอะไรนะใบโหระพาเออปลูกแบบ ปลูกแบบปีนี้ก็ปลูกแบบหวานไปเลยอะไรเงี้ยลองดูนะเพราะว่ามันร้อนแล้วเนาะอากาศร้อนแล้วเนาะก็ปลูกไม่ได้เยอะนะไม่ได้ปลูกขายนะเพราะว่า ก็ก็ไม่แน่นะลองหว่านดูก่อนนะว่ามันจะเกิดหรือเปล่าโอเคเรามากินส้มตำกันเลยเรามาต้มตำกันเลย เหลืองมากเลยอ่ะเดี๋ยวรอกินแกนมันนะชอบกินแบบว่าตอนแกนแกนอ่ะ สับแป๊บหนึ่งเดี๋ยว อยากได้ที่ขูดแบบจากไทยนะแต่ว่าหาไม่เจอตอนเอามาขูดจะได้ง่ายๆเนาะที่ญี่ปุ่นก็มีแต่เหมือนมันเส้นเล็กกว่าการชอบกินแบบสับๆแบบนี้เนาะ หิวอ่ะหิวมากเลย นี่เหิมและเหิมก็โอเคนะไม่ไม่ถึงกับแบบนิ่มอ่ะ ใส่พริกแห้งหกเม็ด จะน้ำตาลน่าจะมีน้ำตาลปี๊บน้ำไอ้น้ำตาลไหนมะพร้าวอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่มีก็ไม่เป็นไร Don't worry นะคะ น้ำปลาไม่ต้องใส่เยอะเดี๋ยวเค็ม ขาดไม่ได้นะคะนิดหน่อยเพราะว่าในปลาร้ามีแล้ว เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง น้ำมะนาวนี่รู้สึกจะหมด เดี๋ยวโทรไปบอกลุง เดี๋ยวก่อนลืม นี่จ้า ขนมจีนต้มแล้วเราจะใส่แบบไปเลยนะใส่นัวนี่ใส่ไปตำซั่วนะคะตำซั่ว ตำซั่วนะคะ กลับไป ถ้าแบบว่ากลับไปกลับไปอยู่ไทยนะ เป็นแม่ค้าส้มตำดีไหม แต่ว่า เพื่อนบอกว่ามันเหนื่อยนะเว้ย <laughs> มันต้องตื่นแต่เช้าเตรียมของซึ่ง ซึ่งเป็นคนที่แบบว่า ไม่ตื่นแต่เช้าแต่ถ้าเราจำเป็นก็อาจจะเนาะ โอเคชิมดู ไม่เทเลยเทเลยไม่ต้องชิมอ่ะ <coughs> เพื่อนบอกไหวแล้ว ไม่กลับหรอกนะคะเพื่อนเพราะว่า เออ เดี๋ยวเล่าให้ฟังตอนกินเนาะ แต่แต่ก็ไม่รู้เนาะเราก็ไม่รู้อนาคตอะเนาะ นี่นะจ๊ะ ถาดเบ้อเร่อเลยใส่ผักอะไรบ้างก็มีราดิสที่ปลูกเอง ผักชีล้อมนี่ผักชีล้อมนะคะกะหล่ำปลีที่ซื้อ ถั่วงอกที่ซื้อนะคะนี่ กินฝั่งนี้ดีกว่า อร่อยมากจ้าส้มตำแบบบ้านๆ ถั่วงอก มองไม่เห็นส้มตำเลยผักบัง ผักนี้ ใส่ปุ๋ยขี้วัวเยอะไปหน่อย ในบ้าใบนะ <laughs> แต่ว่าใบมันกินได้ เมื่อก่อนกินไม่เป็นเพราะว่าใบมันมีขนๆเนาะเดี๋ยวนี้โอเค กำลังหิวหิว เดี๋ยวเราต่อเออคือลุงเนี่ยเขา การพยายามชวนลุงหลายรอบแล้ว แต่ไม่ไป หมายถึงชวนไปอยู่ไทยนะ แต่แกไม่ไป อืมอะไรนะ เพราะว่าอะไรเพราะว่า แกต้องดูแลแบบว่าที่นี่ไง ต้องแบบว่ายังไงตัดหญ้าดูแลแบบว่าที่แกเพราะว่าแกเป็นลูกชายคนเดียวไง อืม <coughs> คือต้องสืบทอด ทายาท <laughs> ต้องสืบทอดทายาทตระกูลอ่ะอืมเพราะว่าแกเป็นลูกชายคนโต แล้วก็เป็นลูกชายคนเดียวด้วยอืม มีพวก ไข่ต้มอะไรเงี้ยไม่เอาหรอก ขี้เกียจรอนะเพื่อนเพราะว่าเพิ่งเอ่อกลับมา ลองกินนี้กับนี่ดู นั่นเลยค่ะแกต้องแบบว่าดูแล ต้องทำนาต้องอะไรอะไรแทนแทนแม่นะ ตัดหญ้าดูแลสวนอะไรแบบอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ย คือเราต้องดูแลพื้นที่ของเรานะเพื่อนเพราะไม่งั้น ทางอำเภอจะโทรมานะ ถ้าปล่อยให้รกร้างอะไรเงี้ยก็โทรมา แต่ว่ายังไม่ลุงลุงยังไม่เคยแบบถูกโทรถูกโทรบอกหรอกแต่ว่าแกบอก ว่าถ้าไม่ดูแลก็จะ เอ่อเขาก็จะติดต่อมาโทรมาอะไรอย่างเงี้ย โทรมาเตือนอะไรเงี้ย อืมแต่ถ้าจะไปเที่ยวไปอยู่ แต่ถ้าไปอยู่คง อย่างนี้ <laughs> เราก็เลยต้องทำใจต้องยอมแบบว่าเออเปลี่ยนใจอ่ะเออ เขาเรียกทำใจหรือเปล่า ทำใจว่าเราต้องอยู่ที่นี่อะไรเงี้ยเออ ทำใจยอมรับเออประมาณนั้นนะใช้คำว่าไงไม่ใช่ทำใจแบบโอ๊ยเจ็บปวดทำใจยอมรับความจริงอะไรเงี้ยเออ ว่าเออเราต้องอยู่นะแล้วก็ต้องแบบว่า ปรับตัวอะไรเงี้ยเออ เรียนภาษาญี่ปุ่นซะหน่อยเพื่อจะได้อ่านออกอะไรเงี้ยเออ อืม ตกใจใบมะกรูดอืมใบมะกรูดแห้งมาจากไทย นั่นแหละ ก็เลยนั่นแหละ <coughs> เหตุผลนะคะ แล้วก็มีลุงมีโรคประจำตัวเยอะด้วยนะมันก็ต้องเอ่อที่นี่ต้องหาหมอต้องอะไรเงี้ยแต่ก็ไปได้นะไปอยู่ไทยได้แต่ว่าอยู่ได้ไม่นาน สามเดือนอะไรเงี้ย เดือนอะไรเงี้ย มันเรียกว่าอยู่เนาะเรียกไปเที่ยวเนาะ แต่ไปอยู่แบบชีวิตหลังเกษียณอะไรเงี้ย ไม่ได้นะคะ ไม่ไปเพราะว่า เพราะว่าแม่อยู่คนเดียวเนาะแม่แก่แล้วอ่ะ แม่แม่คุณพ่อบ้านอายุแปดสิบแล้วนะแปดสิบพอดีปีนี้ ตอนนี้แกก็เริ่มสอนพวกวิธีทำนาอะไรแล้วอะ วิธีเปิดน้ำอะไรเงี้ยเพราะว่าปกติแม่จะเป็นคนคุมหมดเนาะลุงแค่แบบว่า ไถนาให้ตามคำสั่งอะไรเงี้ย คือช่วยอะ แต่ไม่รู้วิธีทำอะไรเงี้ยเออ อะไรเงี้ยบ่อยจัง ทีนี้ปีนี้ก็เออ แม่ย่าก็เริ่มบอกแล้วว่าเออเปิดน้ำอย่างนี้นู่นเริ่มเริ่มแบบว่าสอนอะ อืม กินหมดไหมเนี่ย ถ้ากินไม่หมดก็เอาไว้กินตอนเย็นเนาะ เพราะว่าตำซะเยอะเลยแล้วก็ อืม ไปเมาไป พักเที่ยงขนมจีนช่วงนี้ก็จะ ช่วงนี้ก็จะเส้นๆหน่อย คนไทยในเมืองนอกนะคะ คนไทยในเมืองนอก หาแซบหาแนวแซบนะคะ แว่นนี่ก็ได้อืม อืม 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 ที่มองนี่คือมองแบบว่า คนที่โชว์กินเขาเขาวางยังไงอะไรเงี้ยเออเพราะว่าเราไม่ไม่ค่อยไม่ ไม่เคยศึกษาเลยอะแล้วเราก็ไม่ได้แบบว่าโชว์กินอะไรเงี้ย ไม่ใช่แบบสายโชว์กินโดยเฉพาะมันก็เลยไม่รู้ว่าต้องวางไง อืม คงศึกษามาแต่การ ไม่ค่อยศึกษาอะไรเลย ตำไปดุ่มๆนะเออ บ้าๆบอๆไป อืม กินไปกินมาก็จะหมดแล้วเนี่ย อืม เสียงดูดเส้นดังฟึด แซ่บแดง กินคนเดียว ส้มตำกินคนเดียวมันก็โอเคนะ แต่มันต้องแบบให้เราแบบเหนื่อยๆนะไปทำอะไรมันเหนื่อยๆ กินสร้างกับบ่เหลือกินเสือกับบ่อิ่ม สมัยก่อน เพื่อนจะบอกกินสร้างกับบ่เหลือกินเสือกับบ่อิ่ม ดูอยู่หรือเปล่า <laughs> เพื่อนนุชอะเพื่อนนุช เพื่อนนุช เพื่อนนุชแห่ง โคกพระ เผ็ดเด้อ ดาดิสก็รสชาติเหมือนหัวไชเท้าแหละแต่ว่ามัน มันจะกรอบกว่า มันจะแข็งแน่นกว่า บะคูเฮิมก็อร่อยดีนะ อาจจะมีเพื่อนๆที่แบบมาใหม่นะสงสัยว่าไม่ไปทำงานหรืออะไรเหรออะไรเงี้ย คือ ที่มันเป็นบ้านนอกมาก มันก็ มีนะ แถวโรงงาน เขาเรียกอะไรแถวเอ่ออีกอำเภอหนึ่งจังหวัดหนึ่งแต่ว่ามันไกลมันไม่ไหว ขับรถไปมาอะไรเงี้ย แต่ก็ไม่แน่นะ อนาคตการจะอาจจะหางานทำก็ได้ ใครจะไม่รู้จะไปรู้เออ อยู่มีงานทำขึ้นมาจะช็อกเลยนะอืม ถึงกับช็อก ตอนนี้ลุงก็ใกล้เกษียณแล้ว ก็รอดูก่อนอีกสักปี แต่การก็อายุจะห้าสิบแล้วอะ อืม วัยวัยพักผ่อน ออกไปทำงานอารมณ์แบบอารมณ์แบบนี้ไปทำงานได้กี่วันวะ นั่นแหละเพื่อน ก็ไม่รู้อนาคตนะใครจะไปรู้ตอนนี้อยู่บ้านอนาคตอาจจะ อาจจะแต่ก็คิดว่าไม่ อืม โอเคคลิปนี้ก็ บ๊ายบายหมดละก็หมดอ่ะอันนี้เก็บไว้กินกลางคืน กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เผ็ดอ่ะ อืม